Hytarott สวัสดีค่ะ วันนี้ไฮจะกลับมาทำนายสถานการณ์ความรักนะคะ ของชาวราศีพฤษภทั้งหลายประจำปักแรกกันยายน 1-15 กันยายน คนโสด คนมีคู่ คนที่มีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนทั้งหลายของชาวราศีพฤษภนะคะ 1-15 กันยายนนี้สถานการณ์ของท่านจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ เป็นการทำนายโดยรวมนะคะ ไม่ได้เป็นการทำนายส่วนตัว อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างยังไงก็เก็บรับแต่สิ่งดีๆแล้วกันนะคะ มาดูสถานการณ์แรกเพื่อเป็นการไม่เสียเวลากันเลยดีกว่าค่ะ สถานการณ์แรกเป็นสถานการณ์ของคนโสดค่ะ คนโสดชาวราศีพฤษภประจำปักแรกกันยายนนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรบ้าง อัศวินถือเหรียญ Magician 10 เหรียญ แล้วก็ The Moon ค่ะ สำหรับสถานการณ์ของคนโสดนะคะ ปักแรกพฤษภาราศีพฤษภปักแรกกันยายนนี้ชาวโสดทั้งหลายอาจจะมีคนที่เจ้าชู้เข้ามาหานะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณค่อนข้างที่จะดึงดูดเพศตรงข้ามเข้ามาค่อนข้างที่จะดีนะคะ ไม่ว่าจะคุยอะไรกับใคร ใครๆก็หลง ใครๆก็รัก ใครๆก็รู้สึกดี อยากจะคุยด้วย อยากจะเข้าใกล้ อยากจะศึกษา อยากจะเรียนรู้กับคุณ ใครๆก็อยากจะเข้ามาจีบเนาะ ในช่วงนี้นะคะ มีเกณฑ์ที่ชาวราศีพฤษภนะคะ จะมีคนเข้ามาจีบ คนเข้ามาศึกษา คนเข้ามาเรียนรู้ อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้คุณได้มีการคุยกับสังคมค่อนข้างเยอะ เข้าหาสังคมค่อนข้างเยอะนะคะ หรือว่าถ้าใครเนี่ยอยู่ในโลกออนไลน์ อยู่ในช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ดึงดูดคนเข้าหา ใครๆก็รู้สึกสนใจในตัวคุณมากขึ้น ค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากขึ้นเนาะ ในช่วงนี้นะคะ แต่อาจจะต้องระวังนิดนึงนะ ชาวราศีพฤษภทั้งหลายปักแรกกันยายนนี้ดูเหมือนกับว่าตัวคุณเองเนี่ยอาจจะมีเสน่ห์ดึงดูดจนทำให้ตัวคุณเนี่ยมีคนเข้าหา มีคนเข้าคุยด้วยเยอะ มีคนที่เขาต้องการที่จะสานสัมพันธ์กับคุณค่อนข้างที่จะเยอะ แต่ตัวคุณเองยังไม่พร้อมที่จะเลือกใครนะคะ ระวังในเรื่องของการที่จะเจ้าชู้แบบไม่รู้ตัว แล้วก็ระวังในเรื่องของการให้ความหวังคนอื่นเกิดขึ้นเนาะ เพราะดูเหมือนกับว่าณตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณเข้าใจตัวเองอย่างลึกซึ้งมากๆ จนรู้สึกว่ามีความสุขกับตัวเอง เลยไม่พร้อมที่จะสานสัมพันธ์กับใครในช่วงนี้ อาจจะเป็นเพราะว่าที่ผ่านๆมาคุณเองผ่านคนเจ้าชู้มา ผ่านความเหน็ดเหนื่อยในเรื่องราวของความรักมาต่อสู้กับปัญหาของความรักมาค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็รู้สึกว่าเราเองเนี่ยเข้าใจ ฝ่ายตรงข้ามเข้าใจเพศตรงข้ามอย่างลึกซึ้งรับมือถูกต้องมันเลยทำให้คุณเนี่ยอาจจะเป็นการเผื่อคุยเผื่อเลือกเอาไว้ก่อนนะคะระวังเรื่องของไปให้ความหวังคนอื่นเกิดขึ้นได้นะคะหรือเหตุการณ์อาจจะสลับกันคุณเองอาจจะเจอคนที่เจ้าชู้เข้าหาคนที่ค่อนข้างโรแมนติกพูดจาหวานนะคะทำให้คุณมีความสุขเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ห่างหายจากความสุขไปนานระวังเขาเข้ามาเพื่อที่จะมาให้ความหวังคุณเข้ามาเพื่อที่จะต้องการให้คุณเนี่ยรู้สึกดีเฉยๆแต่ว่าไม่ได้พร้อมที่จะจริงจังจริงใจอะไรกับคุณนักนะคะระวังเรื่องของการหลอกตัวเองแล้วก็สับสนหัวใจตัวเองในช่วงนี้เกิดขึ้นเนาะคนโสดเพราะดูตัวคุณเองค่อนข้างที่จะมีความสุขจนหลายๆครั้งคุณก็ไม่ได้คิดว่าคนที่เข้าหาคุณนั้นเขาจะคิดไม่ดีกับเรานะคะเผื่อใจเอาไว้ไม่มีอะไรเสียหายเนาะชาวโสด 1-15 กันยายนนี้นะคะโอเคค่ะมาดูสถานการณ์ต่อไปซิสถานการณ์ต่อไปเป็นสำหรับคนที่มีคู่ชาวราศีพฤษภคนที่มีคู่ทั้งหลาย 1-15 กันยายนนี้สถานการณ์ความรักของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างคะ มาถึงสถานการณ์ของคนมีคู่นะคะชาวราศีพฤษภทั้งหลายประจำปักแรกกันยายนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเอ่ยสองดาบค่ะ Chariot Strength The Sun นะคะสำหรับคนมีคู่ทั้งหลายใครที่มีคู่นะคะแล้วอยู่ด้วยกันใช้ชีวิตอาศัยอยู่ร่วมกันแล้วเนาะในช่วงนี้นะคะปักแรกกันยายนนี้อาจจะมีข่าวดีเกิดขึ้นนะคะในช่วงนี้คุณมีเกณฑ์ค่อนข้างสูงที่จะมีความสุขด้วยกันแล้วก็มีความสุขในเรื่องของใครที่กำลังรอการมีบุตรหรือว่ารอการที่มีความสมบูรณ์ในเรื่องราวของครอบครัวและความรักอยู่ในช่วง 1-15 กันยายนนี้ชาวราศีพฤษภค่อนข้างโดดเด่นนะคะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้มีบุตรเนาะมีเกณฑ์ที่จะได้มีบุตรแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้สมหวังกับความรักคนรักค่อนข้างที่จะเอาใจใส่คุณเป็นพิเศษค่อนข้างที่จะดีมากๆไม่ว่าจะมีปัญหาอึดอัดใจใดๆมาก็ตามนะคะจากในหน้าที่การงานหรือว่าปัญหาภาระของครอบครัวต่างๆปัญหาเรื่องราวของหนี้สินต่างๆที่มันกำลังเกิดขึ้น ปัญหาต่างๆที่เรากำลังแข่งขันแล้วค่อนข้างที่จะเหน็ดเหนื่อยในเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันแล้วเรายังต้องมีเรื่องของความรักคนรักของคุณในช่วงนี้แหละเป็นช่วงที่เขาเข้าใจคุณมากๆเป็นพิเศษนะชาวราศีพฤษภทั้งหลายและอย่างที่บอกไปนะคะใครกำลังรอการตั้งครรภ์รอการมีบุตรเป็นช่วงที่ค่อนข้าง ที่จะโดดเด่นในเรื่องของการมีบุตรค่อนข้างที่จะสูงนะคะถ้าในช่วงนี้เราสะดวกเราพร้อมก็ไม่มีอะไรที่น่าเสียหายเนาะแล้วก็ยังมีบ้างนะคะบางเรื่องราวดูเหมือนกับว่าคนรักของคุณเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะไม่กล้าที่จะบอกปัญหาต่างๆในตัวคุณนะคะดูเหมือนกับมีการปิดบังซ่อนเร้นปัญหาต่างๆเอาไว้อยู่ในใจเหมือนกับว่าเขามีอะไรบางอย่างอึดอัดใจแต่ไม่อยากทำให้เรารับรู้ไม่อยากให้เราไม่สบายใจยังมีเรื่องที่ปกปิดเราอยู่แต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วการที่เขาปกปิดนั้นก็เป็นส่วนที่อยากจะทำให้เรารู้สึกสบายใจมากขึ้นไม่อยากจะทำให้เราเครียดไม่อยากจะทำให้เราคิดมากไม่อยากให้เราจะต้องกลายมาเป็นผู้นำแล้วเหน็ดเหนื่อยอารมณ์ประมาณนี้นะคะส่วนใครที่อยู่ไกลกันคู่รักคู่ไหนที่อยู่ไกลกันในช่วง 1-15 กันยายนนี้มีเกณฑ์มี plan ที่จะได้มาเจอกันนะคะใครที่ห่างหายกันไปนานเนาะต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษามีเกณฑ์ที่จะได้พบมีเกณฑ์ที่จะได้เจอกันใน 1-15 กันยายนนี้ค่อนข้างที่จะสูงนะคะชาวราศีพฤษภทั้งหลายใครที่คุยกันเป็นแฟนกันแล้วอยู่ในสถานะของคนรักและก็อยากจะได้ความชัดเจนมากขึ้นกว่านี้ด้วยการที่เป็นครอบครัวหรือว่ามาอยู่ด้วยกันได้แต่งงานได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะมีเกณฑ์ได้ขอแต่งงานเกิดขึ้นได้นะคะชาวราศีพฤษภประจำ 1-15 กันยายนนี้ก็จะประมาณนี้นะคะส่วนเรื่องภาระหนี้สินหรือว่าส่วนที่เราจะต้องจ่ายส่วนที่เราจะต้องใช้ส่วนที่มันจำเป็นที่จะต้องจ่ายด้วยกันใน 1-15 กันยายนนี้คู่รักคู่ไหนที่อยู่ด้วยกันแล้วหรือว่ามีเกณฑ์ที่จะร่วมลงทุนอะไรด้วยกันนะคะเตรียมความพร้อมในเรื่องของการเงินไว้ดีๆแล้วกันเนาะเพราะมันมีเกณฑ์ที่จะได้เสียเงินไปกับการแก้ปัญหานะคะหรืออย่างที่บอกไปใครที่มีเกณฑ์ที่กำลังจะตั้งครรภ์หรือมีบุตรนะคะอาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้องไปหาหมออาจจะมีเกณฑ์ที่ต้องได้ไปฝากครรภ์แล้วก็ใครที่มีเกณฑ์ที่จะได้แต่งงานในช่วงนี้คุยกันก็เริ่มเก็บเงินเพื่อที่จะเอาเงินไปแต่งงานเพื่อสร้างความมั่นคงกันนะคะโดยรวมเนี่ย ชาวราศีพฤษภประจำปักแรกกันยายนความรักค่อนข้างที่จะสดใสสวยงามรักแบบเต็มอย่างเต็มแบบเต็มรูปแบบที่แท้จริงนะคะชาวราศีพฤษภอ่ะมาดูสถานการณ์ต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะเป็นสถานการณ์ของความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนของชาวราศีพฤษภทั้งหลายประจำปักแรกกันยายนนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง สถานการณ์ของคนที่ไม่ชัดเจนนะคะจะเป็นอย่างไรบ้างเอ่ยใน 1-15 กันยายนนี้2ไม้เท้า7ดาบค่ะ Judgment แล้วก็9ถ้วยสำหรับสถานการณ์ของคนที่มีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนบอกได้เลยว่าในช่วง 1-15 กันยายนนี้ก็ยังไม่ได้มีความชัดเจนเกิดขึ้นยิ่งใครนะคะที่คุยกันในระยะทางที่ไกลเจอกันจากทางโลกออนไลน์หรือใครที่คุยกันกับชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาคนที่ทำงานคนละช่วงกะเวลากันไม่ได้มีเวลาอยู่ด้วยกันแล้วก็ไม่สามารถที่จะได้เจอกันง่ายๆนั่นน่ะนะคะบอกเลยว่า 1-15 กันยายนนี้ยังไม่ได้เป็นอะไรที่มันจะสานสัมพันธ์ไปในแนวโน้มที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะแต่ในช่วงนี้เขามีเกณฑ์ที่จะเคลียร์อะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันมีแนวโน้มว่าคุณจะหยุดหรือคุณจะพอแค่นี้ดีนะคะในหลังจากนี้ไปเขาจะค่อนข้างมั่นใจในตัวเองมากขึ้นค่อนข้างที่จะแคร์ความรู้สึกตัวเขาเองมากกว่าเราอาจจะเป็นเพราะในเรื่องของเวลาต่างๆระยะทางที่มันไกลกันเลยทำให้ความรู้สึกของคนทั้งสองคนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะจูนกันได้ยากนะคะยังมีเรื่องบางเรื่องที่เขายังปิดบังไม่บอกเราอยู่ใครที่เพิ่งคบใครที่เพิ่งคุยกันอาจจะต้องถามไถ่กันนิดนึงเนาะว่าเขามีใครอยู่ในใจแล้วหรือเปล่าเพราะดูเหมือนกับว่าเขาต้องการคุยกับคุณเพื่อเอาคุณไว้เป็นตัวเลือกณช่วงนี้นะคะในตัวคุณเองคุณก็มีการที่สนับสนุนหรือให้กำลังใจเขาเขาเองก็ยังต้องการเราแต่ว่าไม่ได้ต้องการที่จะชัดเจนกับคุณสรุปว่าสถานการณ์ของความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนบอกได้เลยว่าในช่วง 1-15 กันยายนนี้ยังไม่ได้มีความชัดเจนเกิดขึ้นแล้วก็จะมีบ้างที่เขาหายไปเงียบไปอยู่ๆก็เหมือนเงียบหายไปทำให้เราต้องคอยแอบติดตามนะคะไม่ว่าจะส่งข้อความอะไรไปก็เหมือนกับเขาไม่ได้รับหรือว่าเขาพยายามปิดกั้นเรานะคะเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งน้อยอกน้อยใจอาจจะเป็นเรื่องของปัญหาต่างๆที่ทำให้เขาไม่สามารถที่จะบอกกันได้ไม่สามารถที่จะบอกเราได้นะเพราะฉะนั้นมีอะไรนะคะให้เคลียร์กันให้เรียบร้อยก่อนที่ความสัมพันธ์มันจะเดินหน้ากันไปมากกว่านี้เนาะ 1-15 กันยายนนี้อาจจะมีนิ่งเงียบหายไปโกหกกันบ้างเป็นบางเรื่องเราเองก็อาจจะต้องใช้หัวใจรับมือให้มันดีๆหน่อยละกันนะคะเพราะไม่เช่นนั้นคนที่เจ็บจะเป็นเรานะชาวราศีพฤษภ โอเคค่ะก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะถ้าชอบในการอ่านไพ่อย่าลืมกดไลค์ค่ะกด Subscribe กดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้ไฮในคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันเนาะใครที่ไม่มีเวลาเข้ามาฟังในช่อง Hytarott แบบนี้อย่าลืมเข้าไปกดติดตามนะคะใน Facebook หรือ Instagram กันเอาไว้ไฮจะทำดวงรายวัน pick a card รายวันโพสต์ไว้ที่2ช่องทางนี้ในทุกๆวันนะคะสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัว ไฮจะแปะลิงก์ LINE Facebook Instagram เอาไว้ด้านล่างนะคะก็ติดต่อกันเข้ามาได้เนาะเพราะการดูดวงส่วนตัวจะละเอียดแล้วก็แม่นยำมากกว่าสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะทั้งผู้ติดตามเก่าแล้วก็ผู้ติดตามใหม่ทุกท่านนะคะขอบคุณค่ะ